น้ำพริกคั่วหนู
แซ่บหลาย
ลวกผัก
ใช่น่ะพ่อใหญ่เตี้ยนี่ไหม
ต้มแซ่บ
อืม อืม
ยัดเข้าเบิดช้อนเลย
ขวหนูขวหนูมานี่ ของแท้
ยัดเข้าเบิดช้อน
อืม
<laughs> ยำมันซ้อนพุ่นน่ะแซ่บหลาย
อืม
อยู่ทงอยู่ทาอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าน่ะ
อันนี้ต้มแซ่บ
แล้วบ่แบ่งใส่ปลาแดกนะคะ
อ้าว
เหลืออยู่หั่นแหล้ว โอ้ยใส่บ่ได้มันพอดีแล้ว เจ้าไปใส่เอาติ <laughs> อืมเจ้าใส่ปลาแดกนี่ก็เค็มโลด
เค็มบ่ ใส่อีกก็เค็ม
ใส่ปลาแดกมันแบบนี้แล้วหอม
หนาวๆสิกินร้อนๆนี่แหละจั่งมีแรง
มามากินมา
หั่นหมูก่อน
เออมักแท้ เนื้อแซ่บ หั่นโลดอีหล่า <laughs>
คันรสหลายอ้ายสิกินข้าวก่อนติ
อืมเป็นคนกินดอกหั่นโลด อืม ผิวแห้งเหรอตุ่มขึ้นเลย
ว่ามันก็ขึ้นอยู่เนาะขนาดผิวผิวบ่แห้งก็ยังคันผิวแห้งยังสิคันน่ะ
บอกว่าผิวแห้ง
ยกเว้นโรคกำนะหมอ รักษาโรงบาลแล้วก็แล้ว คลินิกก็แล้วรักษาบ่หายขาด
ขนาดว่า ขนาดว่าไปหาหมอเฉพาะทางก็ยัง ก็ยังบ่ดีขึ้นว่าติ
มันดีแต่ยามกินยาทายา ตุ่มข้อยน่ะ
แค่ระงับซื่อซื่อ
มันเป็นภูมิแพ้ผิวหนังอักเสบหมอว่า
สดเด้นี่
พอกินยาแก้อักเสบแล้วกินข้าวแซ่บน้ำหนักขึ้นเป็นสิบโล
ปอดนี่ ข้อยสิได้เอิ้นห่าตำตับตำปอดเออสดเอา
แซ่บไหมปรุงไหมนะ
<laughs>
เห็นคั่วหนูแล้วก็ยังบ่ทันได้อยาก <laughs> อุ่นไว้เลย ร้านนี้ก็บ่ ร้านอีสานมันมาใหม่
ฮะ
ร้านอีสานนี่มันมาใหม่บ่ขาวเด้มันเฮ็ด คนละอย่าง กับพวกที่เขาขายคุมื้อ
ทางนี้ก็เฮ็ดกับข้าวบ่เป็น
มันขายเบิดทุกอย่างเลย
ว่า ทางนี้อะจะแม่นคนอีสานมาขายแซ่บอยู่ ถ้าคนพื้นที่เฮ็ดนี่บ่ปานใดเดะ
บ่ขาวคนน่ะเฮ็ด
ข้าวน้าอ่วม
ร้านอื่นขาวบ่ก็ลองชิมเบิ่งล่ะ
ข้าวน้าอ่วมเฮ็ดจั่งแซ่บบ่คาวต้มเนื้อเพิ่น
บ่ผ่าน
มันใจดีพร้อม
ร้านนี้แซ่บ
กินตลอด แต่กี้สมุทรปราการบ่ได้กินเนื้อเดะ พอมาอยู่นำข้าวน้าอ่วมกินเนื้อ
ตัวไลฟ์สด
บ่ได้ไลฟ์สดอัดซื่อซื่อ
บ่ หรือซักผ้ามัน
หืม
อือ ซักอยู่รอแดดคือกัน
ผ้าผมซักผ้าคือสิมีไฟเปิดพัดลม โอ๊ย กลางคืนบ่ต้องเปิดมันว่าเย็นอยู่นะ
มื้อนั้นคือเปิดคือแท้
หนาวเปิดห้างหยัง
โอ๊ย น้าดาเปิด เมื่อคืนนี่น้าดาก็เปิด
เออ
ถอดผ้าห่มสามผืนพู้นน่ะ เสื้อแขนยาวเกงขายาวสองซ้อน
สิเป็นโรค มีแต่สิปอดบวมตายน่ะไปเปิดพัดลมบ่น่ะหนาวกะด้อเดียว
เอ้า ข้อยลืม